สวัสดีค่ะ ต้อนรับปี 2567 บนมือของเราตอนนี้เป็นกระเป๋าตังค์รุ่นใหม่ ทุกคนเห็นไหมคะ การออกแบบเล็กกระทัดรัดแทนที่กระเป๋าตังค์ทุกแบบที่หนาเทอะทะบนท้องตลาดปัจจุบันตอนนี้ ผลิตภัณฑ์จากหนังวัวทั้งแผ่น 100% คุณภาพแน่นอน ออกแบบเรียบง่าย ด้วย 2 ช่องหลัก 1 ช่องไว้ใส่เงิน จะใส่ได้ 1,000 หรือ 2,000 ได้สบายๆ 2 ก็คือช่องใส่บัตร ใบขับขี่ บัตรประชาชน หรือว่าบัตร ATM ต่างๆ ก็ใส่ได้เป็น 10 ใบเลยค่ะ ใช้งานสะดวก ใช้ได้ประจำวัน ใส่เงินเข้าไปหรือว่าดึงเงินออกก็สะดวก จุดที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหล่นออกไปข้างนอก เพราะว่ามันแข็งแรงมาก กระเป๋าตังค์ออกแบบมีจุดแม่เหล็กช่วยคงที่ทั้งเงินและบัตรไม่ต้องกลัวหล่น การตัดเย็บละเอียดแข็งแรงดูดี หนังวัวทั้งแผ่น คือมั่นใจได้เลย 100% ผลิตภัณฑ์จากหนังวัวทั้งแผ่นแน่นอน ทางเราจะลองเผาให้ทุกคนดู ถ้าพบของปลอมมอบเงินทันที 5,000 บาทไปเลยจ้ะ ใส่กระเป๋าเสื้อก็สะดวก ใส่กระเป๋ากางเกงก็ง่าย ใส่กระเป๋าหลังก็สบาย ตอนนี้ทางเรามีอยู่ 2 สีคือน้ำตาลและสีดำ กดปุ่มสั่งซื้อทันทีเพื่อรับข้อเสนอพิเศษ รับประกัน 10 ปี เปลี่ยนคืนภายใน 60 วันนะคะ